สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปายจะมาแต่ง หน้า Everyday Look ให้ดูนะคะทุกคนก็คือปายแต่งแบบทุกวันอะไรเงี้ยเออแต่งออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าปายแต่งยังไงเนาะทุกคนคือตอนนี้ปายแบบเป็นหวัดขั้นสุดมากๆเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกก็คือเสียงอาจจะแบบ ใหญ่หน่อยนะ <laughs> มาเริ่มกันเลยนะคะปายจะใช้ cushion นะคะทุกคนอันนี้เป็นของ เอ อาร์ Gold Skin Cushion นะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะทุกคน ต่อไปนะคะปายก็จะลงแป้ง แป้งนะคะปายใช้เป็นของ เอ่มรันตัวนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนคิ้วนะคะปายจะไม่เขียนคิ้วนะคะทุกคนปายใช้เป็นมาคาร่าปัดนะใช้เป็นมาคาร่าเขียวตัวนี้ค่ะทุกคน ต่อไปนะคะปายใช้เป็น palette นี้เลยทุกคนนี่นะคะ สีนี้นะจ๊ะส้มๆหน่อยเนาะทุกคน เอามาทาทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนใช้เป็น สีนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะปายจะใช้เป็นสีนี้ค่ะเรื่องสีเงินนะคะ คือ glitter อันเนี้ยอ่า shimmer ทุกคนขอโทษค่ะ shimmer อันนี้คือสวยมากอะ ใช้เป็น palette เดิมนะคะทุกคนปายใช้เป็นสีนี้เอาน้ำตาลหน่อยนะคะทุกคน เอามาทาเป็นเขียนเป็น dolly eye ต่อไปปายจะกรีดอายไลเนอร์นะคะ ใช้เป็นของ ซี ทู ซี ตัวเดิมเลยนะคะทุกคนเพราะว่าตุนเป็นกล่องค่ะสองกล่อง ก็ต้องใช้ให้มันหมด โอเคทุกคน อายไลเนอร์ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะไปก็จะดัดขนตาปามาคาร่ากันนะคะทุกคน โอเคทุกคนไปก็อ่าดัดขนตาปามาคาร่าเรียบร้อยนะคะทุกคนต่อไปนะคะไปก็จะมา อ่า เขียน dolly eye นะคะ ก็คือใช้เป็นสีขาวนี้นะคะ palette เดิมเลยนะคะทุกคนใช้ให้คุ้มนะคะ เอามาทาตรงกลาง dolly eye นะคะ ต่อไปไปก็จะ contour จมูกนะคะ ใช้เป็นของ Novo ตัวเดิมนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ปัดแก้มนะคะ ไปใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู รุ่นนี้เลยนะคะทุกคน ใช้เป็น สี เอ็ม ห้าเจ็ด โอเคทุกคนต่อไปลิปสติกนะคะ ไปใช้เป็นของ เอ่ม เมอร์เรสกา Glow Ink Color Lip Tint นะคะ เบอร์ศูนย์สี่ตัวนี้ซื้อที่เซเว่นนะจ๊ะทุกคนซองละห้าสิบเก้าบาท ต่อไปนะคะทุกคนใช้เป็นของสัสีตินตัวนี้นะคะทุกคน เอามาทา ข้างใน สวยมากเลยอ่ะ งงอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไป ขออนุญาตไปทาผมน้ำเผานะคะ ทุกคนเดี๋ยวมา finish look กันค่ะก็จะเป็น finish look ของเรานะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเอาไปแต่งตามได้นะคะ ก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ ทุกคนง่ายมากนะไม่ได้มีไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมาย อาจจะง่ายสำหรับคนที่แต่งหน้าเป็น คนที่แต่งหน้าไม่เป็นก็ฝึกเป็นกำลังใจให้นะคะ นี่เฉพาะในการกรีดอายไลเนอร์ เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนว่าปายจะมาแต่งหน้าไปให้ดูนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ